เผยข้อมูล vivo X100 Pro Plus และ vivo X Fold 3 จะเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี 2024 สมาร์ทโฟนตระกูล vivo X Series ถือเป็นซีรีส์เรือธงของทาง vivo มานานแล้วนะครับ ล่าสุดก็เริ่มมีช่วงเวลาของการเปิดตัว vivo X100 Series กับ X Fold 3 เผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station เผยว่า vivo X100 Pro Plus และ vivo X Fold 3 จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี 2024 และแน่นอนว่าจะเปิดตัวในจีนก่อนเหมือนเดิมครับ นอกจากนี้ทาง Digital Chat Station ยังบอกอีกว่าช่วงกลางเดือนนี้เราจะได้เห็น vivo X 90s ที่อัปเกรดชิปเซ็ตมาเป็น Dimensity 9200 Plus ก่อนที่จะส่ง vivo X100 กับ vivo X100 Pro ตามมาในเดือนพฤศจิกายนอีก 2 รุ่นครับ คาดว่า vivo X100 และ vivo X100 Pro จะใช้ชิป Dimensity 9300